การแข่งขันในครั้งนี้ลิขิตชะตาชีวิตกันเลยทีเดียวครับวาสนาเจ้าคนในคนออกตัวแล้วจุงเอาจุงเอาจุงเอาส่วนอีกฝั่งหนึ่งวาสนาผัวรวยออกตัวทีหลังออกตัวทีหลังแต่เร่งมาแต่เร่งมาเร่งมาเร่งแรงจริงเร่งแรงจริงยังมองไม่ออกยังมองไม่ออกขายจะแซงใครจะแซงใครจะแซงใครจะแซงวาสนาเจ้าคนในคนเริ่มชะลอเริ่มชะลอวาสนาผัวรวยจะแซงไหมจะแซงไหมวาสนาผัวรวยวาสนาผัวรวยโอ้ยโอ้ยเข้าเส้นชัยไปแล้ววาสนาผัวรวยเหรอโอ้
นี่แหละครับ โบราณเขาว่าไว้ แข่งเรือแข่งพายยังพอแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ย ไม่ได้จริงๆจริงเหรอ วาสนาเนี่ย มันอยู่นิ่งๆแช่แข็งมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเหรอแล้วเราเปลี่ยนแปลงมันได้ไหม เราอาจจะเคยคิดว่า วาสนา คือผลบุญเก่ากรรมเก่า ที่มาลิขิตชะตาชีวิตเรา และเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ กลับตาลปัตร จริงๆแล้ววาสนาแปลตามศัพท์ว่า สิ่งที่อยู่ในจิต สิ่งอันเขาบ่มเพาะมาหรือสิ่งที่คนแต่ละคนสั่งสมมานั่นเอง ขยายความให้เข้าใจง่ายๆว่า กิริยาอาการหรือลักษณะการพูดจาที่ได้สั่งสมอบรมมาเป็นเวลานาน จนเคยชิน ติดเป็นนิสัย เป็นบุคลิก แล้วอะไรๆที่เราทำจนเคยชิน ทำประจำประจำ มันก็จะชี้นำ ทำให้ชีวิตเราเป็นไปอย่างนั้นๆทั้งในทางที่ดี ทางร้าย และที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร ยกตัวอย่างง่ายๆเราเป็นคนหน้าบูดหน้าบึ้งตลอดเวลา พูดจาเป็นมะนาวไม่มีน้ำแถมไม่เป็นผู้ฟังที่ดี แน่นอน ก็ย่อมไม่ดึงดูดคนที่เขาอยากจะมาสนทนาด้วย เพื่อนก็น้อย คนรักก็ขาดแคลน จะเรียกว่า วาสนาไร้คู่ครองก็คงไม่แปลก แล้วเราก็สามารถมองคำว่าวาสนาแบบคนที่มี growth mindset ก็ได้ คือ วาสนาสร้างเองได้เปลี่ยนแปลงได้ ด้วยตัวเราเองนี่แหละ จะเคยเป็นคนเดินหลังค่อมจนชิน ลองเดินตัวตรงยิ้มแย้มใครเห็นใครก็ชอบ วาสนาอินฟลูเอนเซอร์อาจจะจับเอาก็ได้ จะเคยเป็นคนตื่นสายลองตื่นก่อนนาฬิกาปลุกดู มาทำงานอย่างสดชื่นผลงานก็ดีตามตั้งใจ วาสนา CEO จะเปล่งประกายเอา จะเคยเป็นคนปากเสียลองเปลี่ยนเป็นคนพูดจาไพเราะ มีวาทศิลป์ รู้จักฟังให้เป็น ใครพูดคุยก็พอใจไม่แน่ วาสนาตกถังข้าวสารอาจจะขยับมาใกล้ๆถ้าเส้นวาสนาที่เราเคยเห็นตอนแบมือ มันไม่ถูกใจ ลองกำมือดู ตั้งสติ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มลงมือทำแล้วมาเริ่มร่างเส้นวาสนาของตัวเอง ลองดู กลับตาลปัตร คำพุทธที่เคยพลาด กลับมารู้มาเข้าใจกันใหม่ เราอาจจะมีวาสนาเหมือนกันก็ได้นะครับ